อีกหนึ่งในโครงการพระราชดำริรัชกาลที่ เก้า ที่กสศได้มามีส่วนร่วมในการสนับสนุน นั่นคือโครงการพระดาบส
โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือนะครับ ใช้แนวทางโรงเรียนพระดาบสครับก็ได้รับ นโยบายจาก สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็น สิบสอง แห่งนะครับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรีเนี่ยเป็นหนึ่งใน สิบสอง แห่งเป็นสถานศึกษานำร่องนะครับเพื่อ ดูแลเด็กและเยาวชนตามชายแดนชายขอบ นะครับที่ขาดคุณทรัพย์
ค่ะ
เพื่อมาฝึกอาชีพในหนึ่งปีที่เขาไม่มีทุนทรัพย์
ค่ะ
ไม่มีวุฒิการศึกษา ที่จะศึกษาต่อนะครับก็ เราไปในแนวประชาสัมพันธ์แล้วก็นำมาฝึกอาชีพให้กับเด็กและเยาวชน ของหมู่บ้านเด็กครับ
ค่ะ ทราบมาว่ามีโครงการของกสศเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนด้วยใช่ไหมคะ
ครับโครงการกสศให้การสนับสนุนเด็กที่เข้าเกณฑ์จำนวนแปดคนครับก็ จำนวนเงินก็อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับทางโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือได้จัดซื้อจัดหาวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับงานช่างนะครับเพื่อ สอนนักเรียนให้ประกอบอาชีพทางด้านช่างช่างยนต์ ช่าง จักรยานยนต์และก็เครื่องยนต์เล็ก ทางการเกษตรแล้วก็งานไฟฟ้านะครับ เรียนทั้งหมด หนึ่งปีนะครับหนึ่งปีนี้ก็ แบ่งเป็นหกเดือนสามเดือนแล้วก็สองเดือนแล้วก็หนึ่งเดือนครับ
ค่าใช้จ่ายค่ารถค่าลาอะไรการกินกันอยู่ทำยังไงกัน
ทางโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือออกให้หมดทุกอย่างครับ ฟรีทั้งสามมื้อที่พักก็ฟรีที่นอนฟรีหมดเลยครับ
แต่ละสัปดาห์เนี่ยจะมีสี่คาบ สี่คาบเรียน วันนี้เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็น วันนี้ปฏิบัติอยู่สี่ฐานก็คือ ขับรถทุนตักไฮดรอลิก ต่อพ่วงสามจุด แล้วก็ถอยเทรลเลอร์แล้วก็รถฟอร์ดนี่เดินหน้าถอยหลัง ก็ ในในการปฏิบัติครั้งนี้ก็คือว่าเป็นการ เสริมประสบการณ์ที่เขาจะได้นำองค์ความรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือเครื่องจักรกลเกษตรเนี่ยไปใช้ในการประกอบอาชีพเกษตรต่อไป
ฐานนี้ก็จะเป็นฐานฝึกงานเชื่อมไฟฟ้าก็จะมีชิ้นงานมีใบงานให้นักเรียนเขาทำครับทำเขาจะออกแบบฝึกเชื่อมครับ
ยากไหมคะ
ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
สนุกไหมคะในการเรียน
ก็สนุกอยู่ครับ
แล้วอุปกรณ์ต่างๆของตรงนี้เนี่ยกสศมีส่วนร่วมสนับสนุนด้วยใช่ไหมยัง
มีครับก็คือทางโครงการแล้วก็คณะครูอาจารย์ได้ นำเงินที่ทางกสศจัดสรรให้ครับมาซื้ออุปกรณ์เช่นหน้ากากแล้วก็ตู้เชื่อมครับ
ผมว่า อ่ามีความรู้เกี่ยวกับช่างอะไรพวกนี้มัน มันเป็นเหมือนกำลังขับเคลื่อนของประเทศนะครับ เพราะอย่างเช่นในกรุงเทพอย่างเงี้ยครับ แบบว่าจบสายสามัญก็หางานยากครับ ถ้าเราจบช่างพวกนี้มันเข้าโรงงานอุตสาหกรรมง่ายครับ แค่เราไปต่ออ่าเรียนวุฒิเพิ่มครับ
การศึกษามีความสำคัญยิ่งต่อเยาวชน เพราะเป็นการสร้างอาชีพเพื่อพัฒนาประเทศ จตุรพรสุขอินถ่ายภาพ วารุณีสุวรรณจิตรายงาน